สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คุณยายเฉลยเพศหลานแล้วหลังวิกกี้ประกาศตั้งท้องเวียคอมเมนต์ทันทีวันแม่มีแต่เรื่องดีๆ นอกจากวิกกี้ภรรยาพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์จะออกมาประกาศข่าวดี พิมพ์ไปน้ำตาไหลไปตั้งท้องแล้วว่า Happy Mother's Day ในวันแม่ปีนี้ เป็นปีที่สำคัญของลูกเป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่ลูกรักสองท่าน คุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูก รวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ และในปีนี้จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะเรียกตัวเองว่าแม่ พิมพ์ตรงนี้แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา วิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนรวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาและความกตัญญูนะคะ กอดกอดกอดพร้อมแท็กถึงหนุ่มเวียร์และคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ด้วย แฮชแท็กครอบครัวคณารศ แฮชแท็ก our new life chapter begin โดยว่าที่คุณย่าอย่างคุณแม่แหม่มของหนุ่มเวียร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีด้วยว่า Congratulations on a new journey in life. Mommy can't wait to meet the little princess. I am on tears. Love you honey. งานนี้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ยินดีกันใหญ่ว่าแม่ขาเราจะมีหลานสาวใช่ไหมคะ Our little princess อีกท่านบอกว่ารู้เพศแล้วเหรองับ อีกท่านบอกว่าอยากเจอเจ้าหญิงตัวน้อยแล้วค่ะคุณแม่เป็นต้น ด้านหนุ่มเวียร์ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีเช่นกันว่าฝากคุณแม่กับคุณพ่อมือใหม่ด้วยนะครับ สุขสันต์วันแม่นะที่รักพร้อมแท็กหาวิกกี้และขอบคุณทุกคำยินดีจากทุกๆคนนะครับ เอาจริงโคตรตื่นเต้นและดีใจที่สุดในโลกเลย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ